สวัสดีทุกคนวันนี้พวกเรามาเจอกันอีกแล้ว วันเนี้ยพวกเราก็จะมาเล่นท่องเที่ยวกับเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นพวกเราจะไม่แบบใช้อะไรกันมาก แต่ตอนนี้พวกเราจะให้เพื่อนเป็นคนถ่ายให้ แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเพื่อนเราไม่ว่างนะเพราะฉะนั้นพวกเรามากินสาหร่ายกันเถอะ เดี๋ยวมานี่หน่อยให้เขาเห็นหน้าพวกเธอหน่อย เดี๋ยวทุกคนมาเจอหน้าเพื่อนกันนะ อันนี้คือคลิปที่3ของวันนี้ น่าจะอาจจะเป็นคลิปที่4ก็ได้ สาหร่าย เรือหมด
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี
ยังไม่เห็นหน้าเลย เขาก็ถ่ายวิดีโอเหมือนกันแต่เขาลง YouTube ไม่ได้ใช่ไหม
เขาไม่มีเฟซฮะไม่มีเฟซบุ๊ก
ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามและก็กดไลค์ด้วยนะ เพราะนั้น
แดดมันไม่ได้จ้า อันนี้คือเราถือเอฟเฟกต์ แล้วก็มาเจอกับแสงมันเลยเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เห็นสีเพื่อนเราไหมนี่ค่ะเพื่อนเรา ที่ MK
ฮาย เมื่อกี้พวกเราถ่ายวิดีโอกันก่อนเพราะฉะนั้นไปขับรถกัน
เปิดไปขับรถในซอยกันอยู่ข้าง
โอเค ทีนี้พวกเราก็มาอยู่ในซอยขับรถกันต่อ แต่พวกเราจะให้เห็นสภาพนะ นี่ไงทุกคน ขับมากับเพื่อนเลย โอ้
นี่ ก็คืออันนี้คือแดดจ้าเอง อันนี้คือเอาเอฟเฟกต์ออกแล้ว
สวน โอ้ มีคนทำสวนด้วย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปกันด้วย นั้นสำหรับคลิปนี้ ขอบ๊ายบาย บ๊ายบา
ฝากกดติดตามด้วยนะ
ย